พระยอดขุนพลกุวัดพระศรีมหาธาตุเมืองลพบุรี อันเป็นต้นแบบของพระยอดขุนพลนั้น มีเอกลักษณ์สำคัญคือ ซุ้มเรือนแก้ว และฐานบัวเล็บช้าง นับเป็นพระยอดขุนพลอีกพิมพ์หนึ่ง ที่มีความงดงามอลังการเช่นกัน พระยอดขุนพลกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองลพบุรี เป็นพระประทับนั่งปางมารวิชัย อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ใต้ฐานประทับอยู่บนบัวเล็บช้าง ศิลปะสกุลช่างขอมในยุคลพบุรี องค์พระจึงมีความขึงขังและอลังการเป็นอย่างยิ่ง ตามแบบฉบับของเมืองนักรบแต่โบราณกาล ด้านพุทธคุณถือได้ว่า พระยอดขุนพลลพบุรี เป็นสุดยอดทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด มหาอุด สมกับความหายากของพระที่มีอายุร่วม แปดร้อย ปี ขนาดขององค์พระกว้างประมาณ สองจุดเจ็ด เซนติเมตร สูงประมาณ สี่จุดห้า เซนติเมตร ราคาเช่าหาหลักแสนขึ้นไป ในวงการพระเครื่องได้ให้ความหมายของคำว่ายอดขุนพลไว้ว่า จะต้องสมบูรณ์ครบทั้งสี่ประการคือ หนึ่ง องค์พระจะต้องสวมมงกุฎแบบเทิดขนนก สอง ประทับนั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว สาม เป็นพระนั่งปางมารวิชัยเท่านั้น และ สี่ ประทับอยู่บนฐานกลีบบัวเล็บช้าง พระยอดขุนพลจึงจัดได้ว่า เป็นพระที่ค่อนข้างหายาก วงการพระเรียกว่า แบบเต็มฟอร์มครบสูตร จึงมีราคาสูงกว่าพระพิมพ์อื่นๆอีกหลายพิมพ์
ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์